สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังรบกวนกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นตัว Crane นะครับ C R A N E นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ ทุกท่านต้องมีจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนนะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ เป็นเรื่องของท่านนะครับ เรามีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนเม่าเป็นนักลงทุนคุณภาพนะครับ วันนี้เรามาดูหุ้นนะครับ Crane C R A N E นะครับ อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ Crane ที่มันก่อนนะครับ Crane กราฟมันนะครับ กราฟมันอ่ากราฟมันตอนนี้ Crane ยังเป็นทิศทางขาลงนะครับ เป็นทิศทางขาลงนี่ฮะสังเกตเส้นนะครับที่เรียงตัวกันนะครับ เส้น ห้าสิบ เส้น ยี่สิบหก เส้น สิบสอง นะครับ แต่ Crane อ่า Crane นะครับ Crane พยายามทำทะลุเส้น ห้าสิบ วันนะครับ โดย Parabolic S A R เนี่ยตอนนี้ขึ้น สอง เม็ดแล้วนะฮะ ด้านล่างเห็นไหมครับ อ่า Parabolic S A R นะครับ Crane ลงมาเยอะมากเลยนะครับ ลงมาจากราคานู่นเลยนะครับ ของมันนี่อยู่ที่ยอด เจ็ดบาทห้าสิบ ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบ หรือเจ็ดอ่าประมาณเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดนะครับทำยอดไว้นะครับ Crane ลงมาอยู่ที่ตอนนี้หนึ่งบาท เจ็ดสิบหก สตางค์นะครับหนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ Crane กราฟมันนะครับ ตอนนี้ยังขาขึ้นนะครับ พยายามทำทะลุแนวต้านนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ Crane มาดูที่กราฟ week ครับ กราฟ week เห็นไหมครับ อ่า กราฟ week นะครับ เส้นสีชมพูนี่เป็นเส้น สองร้อย วันนะครับ Crane ทำทะลุเส้น ห้าสิบ วันไปแล้วนะครับ ตอนนี้และยืนได้นะครับ และกำลังทำทะลุเส้น สองร้อย วันนะครับ เพื่อกลับตัวนะครับไปเป็นขาขึ้นนะครับ Crane นะครับ แต่ตอนนี้ราคาขึ้นไปแล้วนะครับ อยู่ที่หนึ่งบาทหนึ่งบาทเจ็ดสิบหกนะครับ Crane นะครับวันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบหกสตางค์นะครับ วันที่สิบวันที่สี่เดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ Crane ต่อไปเป็นกราฟ day นะครับ กราฟ day เห็นไหมครับ Crane ตอนนี้ทำทะลุแนวต้านหนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์นะครับเนี่ยครับ ตรงที่ผมเอา เส้นนะครับ เป็นจุดแนวต้านนะครับ ตอนนี้ crane ทำแท่งนะครับ บิ๊กไว้ขึ้นมาเลยนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นมา อยู่ที่ ราคาบาทเจ็ดสิบหกนะครับ ตอนนี้ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยประมาณเกือบครึ่งแท่งนะฮะ ถ้าจะเข้าตัว crane นะครับ ควรจะเข้าที่ราคาสักหนึ่งบาทหกสิบแปดนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss อยู่ที่ประมาณ บาท ห้าสิบเก้า หรือบาทหกสิบนะครับ ไม่ควรจะไล่ราคาขึ้นไปนะฮะ ถ้าไล่ก็ต้องเอาจุดที่เข้าเป็นจุด stop loss นะครับ เพราะตอนนี้ ได้ขึ้น parabolic S A R เม็ดแรกแล้วนะครับ ของกราฟ day นะครับ วันนี้หุ้น บวก สิบเก้าจุดเก้าห้า จุดด้วยนะครับ crane นะครับ เห็นไหมฮะ สวยมากเลย ตอนนี้ crane กำลังทำเพื่อทะลุนะครับ แนวต้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณช่วงนี้นะฮะ บาทเก้าสิบเก้านะครับ อ่า crane จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ช่องของเรานะครับ แล้วก็ใครสนใจเปิดบัญชีหุ้นสามารถสอบถามใต้คลิปนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ